ชื่อนกค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปี ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว อายุ สี่สิบห้า สี่สิบหก อ่า เริ่มใช้น้ำยาย้อมผม น้ำยาโกกผม แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะแสบคัน เพราะว่าแพ้สารเคมี เจอพี่ปอยแนะนำให้ใช้ชื่อแบรนด์ TORMONTO ค่ะ ก็เลยลองใช้ดู ใช้มาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ นั่นคือการทดลองใช้นะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเขามีผมหงอก แล้วซึ่งตัวเราเองเนี่ยเพื่อนก็ทักว่าเออทำไมไม่มีผมหงอก ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองใช้ TORMONTO คือเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ผมหงอกกันหมดแล้ว มาทักว่าทำไมตัวเราไม่มีผมหงอกเลย หรือมีก็คือน้อยมาก ก็แหวกกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับมาคุยกับพี่ปอยว่าน่าจะเป็นการที่นกใช้ตัว TORMONTO ของพี่ปอยแล้วแหละ ผมร่วงน้อยลง ผมหงอกก็น้อยกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันมาก นี่ไม่ได้ใช้การโกกผมมันตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มทดลองใช้ พอเข้าพอ TORMONTO เข้าตลาดปุ๊บ ก็ซื้อมาใช้เอง รวมๆที่ใช้มาก็น่าจะเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ